หัวข้อวิชาที่ หก การประยุกต์ใช้งานอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็ก หรือโดรน เพื่อการทำแผนที่ทางการเกษตร การใช้อากาศยานไร้คนขับในการทำเกษตรกรรมนั้น จำเป็นต้องทราบสภาพพื้นที่เพาะปลูกก่อน ไม่ว่าจะเป็นสภาพดิน ไปจนถึงสภาพแวดล้อม หรืออุปสรรคในการบิน ดังนั้น การทำแผนที่ทางการเกษตร จึงเป็นเหมือนการวางแผนการบินอย่างหนึ่ง โดยการทำแผนที่ทางการเกษตรที่ช่วยให้มองเห็นตำแหน่งของสิ่งต่างๆ และครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด นั่นคือ แผนที่ทางอากาศ แผนที่ทางอากาศมีประโยชน์อย่างมากทางการเกษตร เพราะช่วยให้ทราบลักษณะทางกายภาพ การใช้พื้นที่ และหากมีกล้องหรือเครื่องมือวัดที่เหมาะสม เช่น กล้อง Multispectral จะสามารถสร้างแผนที่ดัชนีพันธุ์ชนิดต่างๆ เพื่อจำแนกพืช และทราบการเจริญเติบโตของพืชได้ ในอดีต การถ่ายภาพทางอากาศ จะใช้กล้องหรือเครื่องมือวัดติดตั้งบนเครื่องบิน ทำให้ได้ข้อมูลแผนที่ที่ครอบคลุมพื้นที่กว้าง แต่เนื่องจากอุปกรณ์ต่างๆมีราคาสูง และมีข้อจำกัดด้านความละเอียดของภาพที่ได้ รวมถึงการบินในแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายที่สูง ทำให้ไม่สามารถจัดทำแผนที่ได้บ่อยครั้งในพื้นที่เดิม ต่อมาได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับมาใช้ ทำให้มีอากาศยานสำหรับถ่ายภาพที่มีราคาถูกลง มีค่าใช้จ่ายในการบินที่ต่ำ สามารถบินได้บ่อยเท่าที่ต้องการ และถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงได้ รวมถึงนำมาใช้ในการวัด และวิเคราะห์การผลิต หรือผลผลิตทางการเกษตรได้เป็นอย่างดี ซึ่งภาพถ่ายทางอากาศเพื่อการเกษตรนั้นมีอยู่หลากหลายประเภท ที่สามารถนำมาใช้ร่วมกับข้อมูลอื่นๆของพื้นที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่คุณสมบัติของดิน และแผนที่ผลผลิต โดยในโปรแกรม Geographic Information System หรือ จี ไอ เอส เพื่อการวิเคราะห์และการปรับปรุงกระบวนการเพาะปลูกนั้น ได้แบ่งแผนที่ทางอากาศที่สำคัญไว้ดังนี้ หนึ่ง แผนที่ความสูง หรือ Elevation Map ช่วยให้ทราบความสูงของพื้นที่และสิ่งที่ปกคลุมพื้นที่นั้น การจัดทำแผนที่ประเภทนี้จะช่วยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ ช่วยในการวางแผนการปรับระดับของพื้นที่ การเก็บรักษาความชื้นดิน และการระบายน้ำ ซึ่งแผนที่ในรูปแบบของดิจิทัลจะเรียกว่า Digital Elevation Model หรือ ดี อี เอ็ม มีการเก็บค่าความสูงในลักษณะตารางกริดเป็นพื้นผิวต่อเนื่อง ซึ่งแผนที่ความสูงมีสองประเภท ได้แก่ ประเภทแรก แบบจำลองพื้นผิวเชิงเลข หรือ Digital Surface Model ใช้ตัวย่อว่า ดี เอส เอ็ม เป็นข้อมูลจุดระดับความสูงของพื้นผิวโลกในรูปแบบดิจิทัล โดยรวมเอาความสูงของสิ่งปลูกสร้าง หรือสิ่งปกคลุมพื้นผิวโลก เช่น ต้นไม้ พืช พันธุ์ และตึกอาคาร เป็นต้น มาใช้ในการสร้างแบบจำลองด้วย และแบบจำลองภูมิประเทศเชิงเลข หรือ Digital Terrain Model ใช้ตัวย่อ ดี ที เอ็ม เป็นข้อมูลจุดระดับความสูงของพื้นผิวโลก ในรูปแบบดิจิทัล โดยมีการขจัดความสูงของสิ่งปลูกสร้าง หรือสิ่งปกคลุมพื้นผิวโลกออก ให้เหลือเฉพาะความสูงของพื้นผิวโลกจริง ซึ่งข้อมูลระดับความสูงของลักษณะภูมิประเทศที่สำคัญ ได้แก่ ทางน้ำ ขอบบริเวณพื้นน้ำ อาคาร ถนน และแนวสันเขา สอง แผนที่ เอ็น ดี วี ไอ หรือ Normalized Difference Vegetation Index เป็นดัชนีเปรียบเทียบระดับพลังงานแสงที่พืชพันธุ์สะท้อนออกมาในย่านสีแดง และ เอ็น ไอ อาร์ หรือ Near Infrared ซึ่งพลังงานแสงในย่านดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และคุณสมบัติทางเคมีชีวภาพของพืช ยกตัวอย่างเช่น กระบวนการทำงานของคลอโรฟิลล์ในพืช โดยหลักการของ เอ็น ดี วี ไอ เกิดจากการสังเกตการดูดซับและการสะท้อนพลังงานแสงของพืช โดยพืชที่สมบูรณ์จะสามารถดูดซับแสงได้ดีในย่านที่ตาคนมองเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคลอโรฟิลล์ที่ดูดซับแสงสีแดงได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกัน พืชที่สมบูรณ์จะสะท้อนแสงในย่าน เอ็น ไอ อาร์ ได้ดีเช่นกัน เป็นเทคนิคหนึ่งที่สำคัญในการจัดทำและวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม หรือ Remote Sensing โดยค่า เอ็น ดี วี ไอ สามารถคำนวณได้ดังสมการ เมื่อทราบประเภทของแผนที่ทางอากาศแล้ว ต่อมาเป็นการนำข้อมูลที่ได้จากแผนที่มาประมวลผล โดยส่วนประกอบของระบบการทำแผนที่ทางการเกษตรของอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็ก ที่จะกล่าวถึงในบทเรียนนี้ จะใช้โปรแกรม พิก โฟร์ ดี Mapper เป็นตัวอย่างในการศึกษา โดยโปรแกรม พิก โฟร์ ดี Mapper มีส่วนประกอบและขั้นตอนการใช้งานดังนี้ ขั้นตอนแรก เปิดเข้าในหน้าจอหลัก แล้วเลือกที่ New Project ให้กำหนดชื่อโปรเจกต์ และกำหนดที่อยู่ของไฟล์ที่ต้องการ แล้วกดที่ Next เพื่อทำขั้นตอนต่อไป ต่อมาเลือก Add Images เพื่อนำเข้ารูปภาพ โดยเลือกจากโฟลเดอร์ที่จัดเก็บรูปภาพแล้วเลือกรูปภาพที่ต้องการ จากนั้นกดที่ Open หน้าตาของโปรแกรมจะแสดงรูปภาพที่เลือก เมื่อทำการเลือกรูปภาพเสร็จเรียบร้อยให้กด Next เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไป โปรแกรมจะทำการโหลดรูปภาพ เมื่อโปรแกรมโหลดรูปภาพเสร็จเรียบร้อย จะปรากฏหน้าต่าง Image Properties ซึ่งจะแสดงคุณสมบัติและข้อมูลต่างๆของภาพ จากนั้นเลือก Next เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไป ในหน้าต่าง Select Output Coordinate System ให้เลือก Auto Detected โปรแกรมจะดึงข้อมูลระบบพิกัดมาจากรูปภาพ จากนั้นเลือก Next ต่อมาในหน้าต่าง Processing Options Template ให้เลือกที่ เอ จี Multispectral จากนั้นเลือก Finish ทั้งนี้ คอมพิวเตอร์ที่ใช้ควรมีหน่วยความจำเหลืออยู่อย่างน้อย สี่ จิกะไบต์ ในกรณีที่โปรเจกต์มีขนาดใหญ่ ต่อมาเลือกที่ Processing Options จะปรากฏหน้าต่าง Processing Options ขึ้นมา ซึ่งมี สี่ เมนูย่อยได้แก่ หนึ่ง Initial Processing ใช้ปรับตั้งค่าการทำงานเบื้องต้น เช่น จุดอ้างอิงที่ใช้ในการประมวลผล สอง Point Cloud and Mesh ใช้กำหนดความละเอียดของผลลัพธ์ที่ต้องการ สาม ดี เอส เอ็ม Auto Mosaic and Index ใช้กำหนดชนิด ลักษณะ และรูปแบบการแสดงผล และ สี่ Resources and Notifications ใช้กำหนดทรัพยากรของคอมพิวเตอร์ในการประมวลผล และรูปแบบการแจ้งเตือน ขั้นตอนต่อมาให้เลือกที่ Start เพื่อเริ่มต้นการประมวลผลและประกอบภาพ ซึ่งโปรแกรม พิก โฟร์ ดี Mapper นั้น สามารถแสดงผลลัพธ์จากการประมวลผลได้หลากหลายรูปแบบ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง หน้าต่าง Map View แสดงตำแหน่งของอากาศยานที่ทำการถ่ายภาพ และใช้ในการประมวลผล สอง หน้าต่าง Ray Cloud แสดงตำแหน่งของอากาศยาน มุมกล้องและภาพที่ได้ สาม หน้าต่าง Volumes แสดงภาพสามมิติของแปลงที่ประมวลผลได้ สามารถนำมาใช้คำนวณหาปริมาตรของทรงพุ่ม และของวัตถุในพื้นที่ได้ สี่ หน้าต่าง Mosaic Editor แสดงภาพผลลัพธ์จากการประกอบภาพที่ถ่ายและวิเคราะห์ ห้า หน้าต่าง Index Calculator ใช้คำนวณและสร้างดัชนีต่างๆ เช่น เอ็น ดี วี ไอ หรือดัชนีพืชพันธุ์อื่นๆ เมื่อทราบประเภทและส่วนประกอบของระบบการทำแผนที่ทางการเกษตรแล้ว ต่อมาคือเทคนิคการถ่ายภาพทางอากาศเพื่อการเกษตร ในที่นี้จะใช้กล้อง MicaSense Red Edge M เป็นตัวอย่างในการศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ ส่วนแรกเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับกล้อง MicaSense Red Edge M ประกอบด้วย เจ็ด ส่วน ดังนี้ หนึ่ง ตัวกล้อง MicaSense Red Edge M สอง เซ็นเซอร์สำหรับวัดแสง สาม เครื่องรับ จี พี เอส และเข็มทิศอิเล็กทรอนิกส์ สี่ เอส ดี Card Reader ห้า ยู เอส บี Wi-Fi Module หก สายสำหรับรับส่งข้อมูล ซึ่งมีสายต่างๆ ดังนี้ Red Edge M Power Cable ดี แอล เอส Cable Power หรือ Trigger Cable Ethernet Cable และ เจ็ด แผ่นวัดแสงอ้างอิง เมื่อทราบอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับกล้องแล้ว ต่อมาเป็นการประกอบส่วนต่างๆของกล้อง MicaSense Red Edge M โดยมีวิธีการดังนี้ เริ่มจากนำสายสัญญาณต่อกับเซ็นเซอร์วัดแสงที่ Cam Port และเชื่อมต่อกับตัวกล้องที่ ดี แอล เอส Port จากนั้นให้นำสายสัญญาณจาก จี พี เอส และ เอ็ม เอ จี ของเครื่องรับสัญญาณพิกัดตำแหน่ง เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์วัดแสงที่ เอ็ม เอ จี Port และ จี พี เอส Port เมื่อประกอบตัวกล้องแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการถ่ายภาพเพื่อปรับเทียบแสง โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เริ่มจากนำแผ่น Calibrated Reflectance Panel วางขนานกับพื้น แล้วให้ผู้ใช้งานยืนหันหน้าเข้าแผ่นวัดแสงอ้างอิง โดยพระอาทิตย์ต้องอยู่ทางด้านหลัง จากนั้นขยับไปทางด้านขวาหนึ่งก้าว โดยห้ามมีสิ่งใดบดบังเซ็นเซอร์วัดแสง หรือทำให้เกิดเงาบนแผ่นวัดแสงอ้างอิง จากนั้นกดปุ่มบันทึกจากกล้อง MicaSense Red Edge M โดยให้ตัวกล้องบันทึกภาพให้เห็นแผ่นวัดแสงอ้างอิงทั้งหมด เมื่อเตรียมอุปกรณ์ต่างๆพร้อมแล้ว ต่อมาเป็นแนวทางในการเก็บข้อมูล โดยมีข้อควรปฏิบัติในการเก็บข้อมูลดังนี้ หนึ่ง ในการบินสำรวจเพื่อทำแผนที่ทางการเกษตร ควรทำการบินสำรวจในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่มีความเข้มแสงคงที่ และเป็นช่วงที่การตกกระทบของแสงที่ทำให้เกิดเงาน้อยที่สุด สอง การตั้งค่าการบันทึกภาพต้องให้ภาพทับซ้อนกันหรือ Overlap อย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากในกระบวนการประกอบภาพต้องหาจุดที่เหมือนกันของทั้งสองภาพ เพื่อที่จะสามารถนำภาพประกอบกันได้ สาม บันทึกภาพแผ่นวัดแสงอ้างอิง ก่อนและหลังการเก็บข้อมูลทุกครั้ง สี่ มุมในการถ่ายภาพไม่ควรเกินบวกลบ สิบ องศาจากแนวราบ เนื่องจากเมื่อนำภาพที่บันทึกได้มาประกอบภาพแล้วอาจเกิดความคลาดเคลื่อน ทั้งนี้ควรคำนึงถึงการติดตั้งกล้องบนอากาศยานไร้คนขับด้วย และ ห้า ก่อนการบินสำรวจเพื่อเก็บข้อมูล ต้องให้ระบบสามารถอ่านพิกัดจาก จี พี เอส ได้ก่อน เนื่องจากในการถ่ายภาพของกล้องจะมีการบันทึกพิกัดลงไปในภาพด้วย ซึ่งแอปพลิเคชันสำหรับการควบคุมอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็ก เพื่อการทำแผนที่ทางการเกษตรนั้น ในที่นี้จะใช้ ดี เจ ไอ Pilot App เป็นตัวอย่างในการศึกษา โดย ดี เจ ไอ Pilot ได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นพิเศษสำหรับผู้ใช้ระดับองค์กร ในโหมดการบินแบบแมนนวล สามารถควบคุมได้หลายรูปแบบเพื่อทำให้การบินมีประสิทธิภาพ ส่วนโหมด Mission Flight จะรองรับการวางแผนการบินที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุมอากาศยานได้โดยอัตโนมัติ ทำให้ขั้นตอนการทำงานง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับขั้นตอนการวางแผนเพื่อทำแผนที่ทางการเกษตรที่จะกล่าวต่อไปนี้ จะใช้โหมดการบิน Mission Flight เนื่องจากสามารถสร้างเส้นทางการบินและบินโดยอัตโนมัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีรายละเอียดของส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง Point of Interest หรือ พี โอ ไอ กดเพื่อเปิดใช้งานฟังก์ชัน พี โอ ไอ และ พี โอ ไอ จะปรากฏบนแผนที่ สามารถลากเพื่อปรับตำแหน่งได้ สอง Reverse Path สามารถกด S บนหน้าจอแสดงผล เพื่อปรับตำแหน่งจุดบินขึ้นของอากาศยานได้ สาม Clear Waypoint กดเพื่อลบจุดหรือเส้นทางการบินทั้งหมดที่ทำการสร้างไว้ สี่ Delete Selected Waypoint กดเพื่อลบจุดเส้นทางการบิน ห้า Location กดเพื่อระบุตำแหน่งปัจจุบันของตัวอากาศยาน หก Map Lock กดเพื่อล็อกทิศทางของแผนที่ เมื่อกดแล้ว ทิศจะถูกล็อกไปทางด้านทิศเหนือ เจ็ด Map Mode กดเพื่อเลือกชนิดของแผนที่ แปด Clear Screen กดเพื่อลบเส้นทางการบินทั้งหมดที่ปรากฏบนหน้าจอแสดงผล เก้า Parameter List กดเพื่อเข้าไปตั้งค่าต่างๆ สิบ Mission Information แสดงระยะทางการบิน เวลาทั้งหมดของการบิน จำนวนเส้นทางบิน และจำนวนรูปภาพ สิบเอ็ด Camera Preview กดเพื่อเลือกแสดงภาพจากกล้อง สิบสอง Perform กดเพื่อตรวจสอบการตั้งค่าและสถานะของอากาศยานก่อนการขึ้นบิน สิบสาม Edit กดเพื่อเข้าไปแก้ไขข้อมูล และ สิบสี่ Save กดเพื่อบันทึกข้อมูล เมื่อทราบประเภท ส่วนประกอบ และเทคนิคการถ่ายภาพทางอากาศ ของอากาศยานไร้คนขับแล้ว ต่อมาจะกล่าวถึงการวางแผนการบินเพื่อทำแผนที่ทางการเกษตร โดยเริ่มจากการตั้งค่ากล้อง MicaSense Red Edge M มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรก เชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างกล้องกับคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน เพื่อเข้าทำการตั้งค่า โดยชื่อที่อยู่ของ network หรือ เอส เอส ไอ ดี และ Password จะอยู่ในคู่มือการใช้งาน ซึ่งกล้องแต่ละรุ่นอาจมีการตั้งค่าผ่านทางระบบอื่น ตามแต่ผู้ผลิตจะเป็นผู้กำหนด ส่วนกล้อง MicaSense Red Edge M นั้น ให้ Wi-Fi เอส เอส ไอ ดี คือ Red Edge และ Password เป็น M I C A S E N S E เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วให้เปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ เช่น Chrome Firefox หรือ Edge แล้วพิมพ์ ไอ พี address ของตัวกล้องเพื่อเข้าถึงหน้าเว็บไซต์ โดยมีหน้าจอย่อยดังต่อไปนี้ หนึ่ง หน้าจอแสดงสถานะของระบบประกอบด้วย Storage คือความจุทั้งหมดที่สามารถบันทึกได้ จี พี เอส Status คือสถานะเชื่อมต่อ จี พี เอส ดี แอล เอส Status คือสถานะการเชื่อมต่อเซ็นเซอร์วัดแสง Time แสดงวันและเวลา Location คือพิกัดตำแหน่ง Altitude คือความสูงเหนือระดับน้ำทะเล Speed คือความเร็วการเคลื่อนที่ Heading คือองศาด้านหน้าของกล้อง และ Capture Config สำหรับแสดงตัวเลขการตั้งค่าสำหรับการถ่ายภาพ สอง หน้าจอแสดงภาพจากกล้องแบบเรียลไทม์ ตัวอย่างเช่น การถ่ายภาพของหญ้าจริงและหญ้าเทียม โดยตัวกล้องจะแสดงภาพในช่วงคลื่นแสงต่างๆ ทั้ง ห้า ช่วง คือ Blue Green Red Red Edge และ เอ็น ไอ อาร์ พบว่าหญ้าจริงและหญ้าเทียมมีความแตกต่างของการสะท้อนแสงมากที่สุดในช่วงคลื่น Red Edge และ เอ็น ไอ อาร์ ซึ่งเป็นหลักการที่ใช้ในการพัฒนาการวิเคราะห์พืชด้วย เอ็น ดี วี ไอ โดยระบบสามารถเลือกการถ่ายภาพแบบอัตโนมัติ หรือ Auto Capture Mode ได้สองแบบดังนี้ แบบแรก Overlap เป็นการถ่ายภาพโดยอัตโนมัติ ตามระยะทางการเคลื่อนที่ โดยโปรแกรมจะคำนวณระยะทางเพื่อให้ได้ภาพที่มีการซ้อนทับของรูป หรือ Overlap ตามที่กำหนด โดยคำนวณจากค่าความสูงในการบิน เพื่อความสมบูรณ์ในการประกอบภาพในภายหลัง เมื่ออากาศยานบินขึ้นถึงความสูงที่ได้ตั้งค่าไว้ กล้องจะเริ่มบันทึกภาพ และเมื่ออากาศยานเคลื่อนที่ กล้องก็จะบันทึกภาพทับไป โดยมี Overlap ของการถ่ายตามที่ได้กำหนดไว้ และแบบ Timer เป็นการถ่ายภาพโดยอัตโนมัติตามระยะเวลาที่กำหนด เช่น ให้บันทึกภาพทุกหนึ่งวินาที ซึ่งในโหมดนี้ต้องคำนึงถึงความเร็วในการบิน และระยะเวลาในการบันทึกภาพให้มีความเหมาะสมกัน เนื่องจากจะมีผลต่อขั้นตอนการประกอบภาพ โดยสามารถประมาณการความเร็วในการบินและระยะเวลาได้ จากการประมาณการก่อนการบิน Pre-flight Estimator เมื่อตั้งค่ากล้องแล้วต่อมาเป็นขั้นตอนการทำแผนที่การบินสำรวจทางการเกษตรด้วยแอปพลิเคชัน ดี เจ ไอ Pilot โดยมีขั้นตอนดังนี้ อันดับแรกเลือกโหมดการบินเป็นแบบ Mission Flight จากนั้นเลือก Create a Route เพื่อสร้างเส้นทางการบิน เลือกที่ Mapping เพราะเป็นฟังก์ชันสำหรับการบินทำแผนที่ และเมื่อเข้าสู่ฟังก์ชัน Mapping สามารถกำหนดขอบเขตการบินถ่ายภาพ โดยการแตะที่หน้าจอแสดงผล จะปรากฏขอบเขตการบินและเส้นทางการบินของอากาศยาน ซึ่งสามารถแก้ไขขอบเขตการบินจากการแตะที่จุดสีขาว จากนั้นลากเพื่อกำหนดขอบเขตที่ต้องการ หรือเพิ่มจุดขอบเขต โดยการแตะที่จุดสีขาวที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางในกรณีที่แปลงไม่ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อมาเลือก Parameter List เพื่อกำหนดการตั้งค่าต่างๆ และควรคำนึงถึงการตั้งค่าจากกล้อง Multispectral เช่น การตั้งค่ากล้อง MicaSense Red Edge M สามารถดูได้จาก Pre-Flight Estimator ซึ่งการตั้งค่าสำหรับการบินต้องสอดคล้องกันด้วย จากนั้นทำการตั้งค่าขั้นสูงหรือ Advanced Settings เป็นการกำหนดค่า Overlap ของภาพทั้งด้านหน้าและด้านข้าง และองศาของเส้นทางการบินและขอบการบิน เมื่อกำหนดการตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์แล้วให้กำหนดชื่อไฟล์และกดบันทึกข้อมูล และเมื่อจัดทำเส้นทางการบินเสร็จเรียบร้อย ให้เปิดรีโมทควบคุม และเปิดตัวอากาศยานที่ติดตั้งกล้อง Multispectral เรียบร้อยดีแล้ว จากนั้นเลือกกดที่ Perform เพื่อตรวจสอบการตั้งค่าและสถานะของอากาศยานก่อนการขึ้นบิน จะปรากฏข้อมูลสถานะของอากาศยาน ให้ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วเลือกกด Start เพื่อสั่งการให้อากาศยานทำการบินสำรวจพื้นที่แปลงที่จัดสร้างไว้ เห็นไหมล่ะคะ ว่าการประยุกต์ใช้งานอากาศยานไร้คนขับ กับการใช้โปรแกรมสร้างแผนที่นั้น เป็นประโยชน์ต่อการทำแผนที่ทางการเกษตรเป็นอย่างมาก ซึ่งสามารถระบุตำแหน่งต่างๆ เพื่อให้ทราบถึงขอบเขตของแผนที่ และสภาพของพื้นที่บริเวณนั้น ดังนั้นเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผู้ใช้งานควรศึกษาขั้นตอนต่างๆให้เข้าใจ และนำไปฝึกฝนให้มีความชำนาญด้วยนะคะ